คุณครูขออนุญาตบันทึก การสอนตรงนี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะได้ไปดูคลิปย้อนหลังกัน พร้อมแล้วนะครับ คราวนี้คุณครูปรับจอให้ใหญ่ขึ้นนะไม่รู้ว่าหนูมองเห็นคุณครูชัดเปล่า นะคุยด้านหลังอย่าลืมว่ามันมีรู หนึ่งที่ต้องใช้ นิ้วโป้งในการกดอยู่ตลอดนะครับ เราอย่างแรกนะที่เราควรจะฝึกซ้อมบ่อยๆก็คือการไล่เสียง โด เร มี ซอน ลา แล้วก็โดสูงตัวนี้นะเวลาเปิดนิ้ว เพลงนี้ก็ใช้ด้วย แต่โดอีกโดหนึ่งที่เป็นโดควงเสียงเหมือนกันคือเป่าตัวนี้ แต่ต้องใช้ลมแรงนิดนึงนะครับ นะอ่ะ มาดูโน้ตอันแรกก่อนนะครับโน้ตบรรทัดแรกเดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอเรื่องโน้ตนะแล้วเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน มาดูนะครับเพลงเต้ยโขง นะดูบรรทัดแรกนะอันนี้คือ ของบรรทัดแรกก่อน เห็นไหมครับ ฝึกไปทีละวรรค เอาแค่นี้ก่อนนะที่คุณครูวงไว้นะครับ ลาซอนมีลา เห็นไหมครับ วรรคแรกลาซอนมีลา อันที่สอง ซอนโดลาซอนมีลา ส่วนตรงนี้เว้นนะครับ นะดูโน้ตไปพร้อมๆกันนะ ลา ซอนมีลา ซอนโดลาซอนมีลา อ่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยวมาดูการเป่า นะครับ ดู ลาอยู่ไหนลาอยู่2นิ้วบน นะครับ ลา ซอน มี ช้าๆดูใหม่นะ ลา ซอนมี ลา ถ้าเป่าออกมาเป็นเสียงนี้ นะ ลงไปแล้วก็ขึ้นมาหาตัวเดิม ต่อไป ซอน โด นะโดใช้นิ้วชี้นะ ซอนโด ลาตัวเดิม แล้วก็เหมือนเดิมซอนมี ลาถ้าเราได้วรรคแรกวรรคต่อไปก็จะได้ด้วย ดูใหม่นะก็ต้น ลา ซอน มี ลา ซอนโด ลา ซอนมี ลา อ่ะลองเป่าพร้อมๆกันนะ ไม่ต้องเปิดไมค์นะครับลองเป่าแล้วลองฟังดูว่าเสียงพอๆคล้ายๆกับคุณครูไหม3 4ตัวลาตัวสุดท้ายลากยาวไปนิดนึงเพื่อให้มันไปถึงเว้น แล้วเราพูดคำว่าเว้นในใจทำไมนะครับ3 4เวลาเป่าตัดโน้ตเป็นตัวๆเป็นคำๆไปเลยนะอันนี้คือบรรทัดแรกนะครับ ต่อไป บรรทัดที่2บรรทัด2ซ้อนมีโทษทีสีมันเป็นสีเหลืองขอเป็นสีแดงนะครับ ขอตรงนี้เลย นี่นะครับในวงแดงนะ ซ้อนมีตัวนี้เป็นเสียงสูงซ้อนมี เล โดมี เลซอนมี เลโดลานะสังเกตว่าตัวนี้ จะต้องมีจุดด้วยนะครับเห็นไหมตรงเลนะคุณครูตกหล่นไปตัวหนึ่ง ซอนมี เลโดมี เรซอนมี เรโดลา อ่ะไปดูกันดูนิ้วกันนะครับ ดูนิ้วบรรทัด2นะ เสียงสูงเป่าลมแรงนิดนึง ซอนมี เลโดมี เรซอนมี เรโด ลากลับมาตัวแรกที่เริ่มต้นโน้ตเลย ทำไมนะครับ ซอนมี เรโดมี เรซอนมี เรโด ลาฟังเสียง นะลงกลับมาที่เดิมเอาใหม่นะครับ ลองเป่าไปพร้อมๆกันลองเป่าไปพร้อมๆกันนะครับช้าๆตอนนี้นะครับ3 4คราวนี้ ให้เป่าตั้งแต่ต้นเลย2บรรทัดเพราะว่า7วันที่แล้วหนูน่าจะมีการฝึกมาบ้างแล้วนิ้วก็อาจจะได้มีการ ขยับเขยื้อนได้ คุ้นชินกับการเป่ามาบ้างแล้วนะตั้งแต่ต้นนะครับพร้อมๆกัน3 4นี่คือจบ2บรรทัด ต่อไปบรรทัดสุดท้ายไปดูกัน บรรทัดสุดท้ายนะครับ มันจะมีโดติ่งอยู่นี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ยาวมานี่เลย นะเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะโน้ตบอกว่าอะไร โดเรมีเรโดซอนลาคู่นี้จะกระตุกนิดนึง โดเรมีเรโดซอนลา แล้วอันนี้เหมือนกันไหมเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ โดเรมีเรโดซอนลาเท่ากับเราเป่าตรงนี้2เที่ยว ฟังเสียงใหม่นะ โด เรมี เรโดซอนลา โดเรมีเรโดซอนลา แล้วมาดูกัน ว่านิ้วจับยังไง อ่ะเรามาดูนิ้วนะครับ บรรทัดสุดท้ายนะครับ โดเรมีให้เป่าแรงนะเป็นเสียงสูงนะ โดเรมีและย้อนลงมาเลโดตรงเลโดให้กระตุกหน่อย โดเรมี เลโด ซอนลากลับไปหาโน้ตต้นเพลง ซอนลาดูไหม โดเรมี เลโดซอนลา โดเรมี เลโดซอนลา นี่คือ จบแล้ว เรามาดูใหม่ตั้งแต่ต้นช้าๆนะครับเผื่อคนย้อนหลังดูด้วยครับจะได้ดูว่านิ้วตั้งแต่ต้นเป็นไงแล้วก็กอค่อยๆกอดูว่า นิ้วเนี่ยจับยังไงบ้างตั้งแต่ต้นเลย จับนิ้วตามนะทุกคนจับนิ้วตามนะครับ ลาท่องไปด้วยลา ซอน มี ลา ซอน โด ลา ซอน มี ลาสูง ซอนมี เลโดมี เรซอนมี เรโด ลา ต่อเลย โด เรมี เลโด ซอนลา โดเรมี เลโด ซอนลาจบช้าๆลองมาเป่าพร้อมๆกันครับ ลองมาเป่าพร้อมๆกัน ช้าๆนะครับ3 4เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เป่า จะกี่รอบก็ได้จะซ้อมกี่รอบจะเป่าวนไปกี่รอบจนกว่า เราจะพอใจจนกว่าเราจะคล่องก็แค่นั้นเองนะ ประมาณนี้ อ่ะ มีใครสงสัยอะไรบ้างไหมครับ พอได้เปล่า น้องบีมเปิดไมค์หน่อยพอได้ไหม รัชพลได้ยินกูเปล่าบีม พอได้ไหมพอเป่าได้ไหม พอได้นะค่อยๆฝึกอ่ะ แล้วคนที่ไม่เปิดกล้องนี่คุณครูจะดูรู้ได้ไงว่าคือใคร นะ เปิดกล้องได้ เผื่อถามเผื่ออะไร นะมีหลายคนเปิดอยู่แล้วมีหลายคนไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวลองดูคุณแคปหน้าจอไว้ให้ได้เดี๋ยวคุณส่งไปในกลุ่มมาดูว่าใครไม่เปิดกล้องนะครับจะได้เห็นว่า เพื่อน ยังไงครับว่าเราได้ไม่ได้นะครับ มีใครได้ยินอยู่บ้าง เรากด แต่กลายเป็น